สวัสดีทุกคนผม Keng Kero นะครับ ในปัจจุบันนี้เวลาคนเราจะไปต่างประเทศ เราก็ต้องใช้เครื่องบินใช่ไหมล่ะ การที่เราจะขึ้นเครื่องบินได้ เราต้องผ่านที่สนามบินก่อน และในแต่ละสนามบินมีการตกแต่งที่มากมายและไม่ซ้ำใคร บางสนามบินก็มีความสวยงาม จนถึงขั้นต้องติดอันดับว่าเป็นสนามบินที่สวยที่สุดในโลกเลยทีเดียว และในวันนี้ Keng Kero ก็ได้นำ สิบ สนามบินที่เรียกได้ว่าสวยที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบ ซึ่งการจัดอันดับนี้มีมานานแล้วแหละ แต่เราจะเอาปีนี้แหละ สองพันยี่สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในคลิปนี้ก็คือ สิบ อันดับสนามบินที่สวย เฮ้ย มันจะไปแข่งรถไงวะไอสัตว์ สิบ สนามบินที่สวยที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบ จะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมกันนะครับ อันดับที่สิบ ท่าอากาศยานนานาชาติคันไซ เป็นท่าอากาศยานนานาชาติที่ตั้งอยู่บนเกาะที่มนุษย์สร้างไว้ในอ่าวโอซาก้า นอกชายฝั่งเมืองเซนนัง และเมืองอิซูมิซาโนะในจังหวัดโอซาก้าในประเทศญี่ปุ่น ออกแบบโดยสถาปนิกเลนโซเปียโน เปิดให้บริการเมื่อวันที่ สี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยท่าอากาศยานแห่งนี้มีเที่ยวบินเข้าและออกกว่า หนึ่งแสน เที่ยวบิน และสามารถรับรองผู้โดยสารได้มากกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคน นับว่าโครงสร้างก็สามารถติดอันดับ สิบ ได้เลยทีเดียว นะจ๊ะ อันดับที่ เก้า ท่าอากาศยานอัมสเตอร์ดัมสคริปโฮ เป็นท่าอากาศยานนานาชาติหลักของประเทศเนเธอร์แลนด์ เปิดดำเนินงานตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองอัมสเตอร์ดัมไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ราว เก้า กิโลเมตร ในเขตนครบาลฮาเลมเมอร์เม เป็นท่าอากาศยานที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุดเป็นอันดับ ห้า ของยุโรป โดยที่ตัวสนามบินมีอาคารผู้โดยสารขนาดใหญ่หลังเดียว ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม โถงขาออกเลยทีเดียว อันดับที่ แปด ท่าอากาศยานนานาชาติชูบุเซ็นแทร เป็นท่าอากาศยานตั้งอยู่ในพื้นที่ถมทะเล ชานเมืองนาโกย่าในประเทศญี่ปุ่น เป็นท่าอากาศยานแห่งใหม่ที่ตั้งขึ้นมาแทนท่าอากาศยานนานาชาติชูบุ โดยสร้างขึ้นเพื่อรองรับงานเอ็กซ์โปในปี สองพันห้า ที่จังหวัดไอชิ เนื่องจากสภาพที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่อยู่กึ่งกลางของประเทศญี่ปุ่น จึงสามารถเป็นศูนย์กลางของการเดินทางทางอากาศที่สำคัญของประเทศ โดยมีลักษณะพิเศษคือเป็นพื้นที่พาณิชยกรรมแยกอยู่บนชั้นหนึ่งของอาคารผู้โดยสาร เรียกว่า Air City ประกอบไปด้วยพื้นที่ขายของแบบตะวันตกแบบญี่ปุ่น และพื้นที่พักผ่อน เช่น โรงอาบน้ำแร่ ทำให้นอกจากเป็นท่าอากาศยานแล้ว ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวของประชาชนในจังหวัดไอชิอีกด้วย อันดับที่ เจ็ด ท่าอากาศยานนานาชาตินาริตะ เป็นท่าอากาศยานนานาชาติที่ตั้งอยู่ในเมืองนาริตะในจังหวัดชิบะของประเทศญี่ปุ่น ดำเนินการโดยบริษัทท่าอากาศยานนานาชาตินาริตะ เป็นสนามบินหลักที่ให้บริการผู้โดยสารระหว่างประเทศที่เดินเข้าและออกจากประเทศญี่ปุ่น และเป็นจุดเชื่อมต่อของการเดินทางระหว่างทวีปเอเชียและอเมริกา เป็นสนามบินที่รองรับเที่ยวบินสำหรับผู้โดยสารมากเป็นอันดับสองของประเทศญี่ปุ่น รองจากสนามบินฮาเนดะ เป็นสนามบินที่รองรับขนส่งทางอากาศเป็นอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น และอันดับสามของโลก ท่าอากาศยานนานาชาตินาริตะ เป็นท่าอากาศยานหลักของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์ สายการบินออลนิปปอนแอร์เวย์ และสายการบินนอร์ทเวสต์แอร์ไลน์ และยังเป็นท่าอากาศยานรองของสายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์อีกด้วย อันดับที่หก ท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกง เป็นท่าอากาศยานนานาชาติหลักของเขตบริหารพิเศษฮ่องกง สาธารณรัฐประชาชนจีน เปิดใช้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และเป็นจุดเปลี่ยนถ่ายผู้โดยสารที่สำคัญของฮ่องกง ท่าอากาศยานนี้มีการปฏิบัติงานตามขั้นตอนของการบริการผู้โดยสารแบบหมุนเวียน ในแต่ละปีสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง สี่สิบห้า ล้านคน และน้ำหนักสินค้าอีก สี่จุดสาม ล้านตัน ที่นี่ยังเป็นฐานหลักของสายการบิน คาเทียแปซิฟิก และดราก้อนแอร์อีกด้วย อันดับที่ห้า ท่าอากาศยานมิวนิก ท่าอากาศยานมิวนิก หรือชื่อเต็มคือ ท่าอากาศยานมิวนิก ฟรันซ์โยเซฟ ชัตเตรา อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ท่าอากาศยานแห่งนี้ตั้งอยู่นอกเมืองมิวนิก ประเทศเยอรมนี ไอเรื่องเยอรมันเนี่ยอย่าพูดถึงในคลิปนี้เลย เดี๋ยวกูแตกไอ้เหี้ย โดยพื้นที่ครึ่งหนึ่งของท่าอากาศยานตั้งอยู่พื้นที่เมืองโอเบอร์ดิงในเขตการปกครองของแอร์ดิง และอีกส่วนตั้งอยู่ในพื้นที่เขตการปกครองของห่างจากตัวเมืองไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบแปด กิโลเมตร มิวนิกเป็นท่าอากาศยานที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศเยอรมนี รองจากท่าอากาศยานแฟรงก์เฟิร์ต และเป็นท่าอากาศยานหลักของสายการบินลูฟฮันซ่าอีกด้วย ตัวสนามบินแม่งสวยดีว่ะ อันดับที่สี่ ท่าอากาศยานนานาชาติอินชอน ตั้งอยู่ที่เกาะยางจอง เมืองอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของกรุงโซล โดยรองรับการเป็นท่าอากาศยานหลักของเกาหลีใต้ และสายการบินแห่งชาติอย่างโคเรียนแอร์ รวมทั้งเอเชียนาแอร์ไลน์ ซึ่งไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมถึงติดหนึ่งในห้าของสนามบินที่สวยงามที่สุดในโลก อันดับที่สาม ท่าอากาศยานนานาชาติฮามัด เป็นท่าอากาศยานนานาชาติที่ตั้งอยู่ในเมืองโดฮา เมืองหลวงของประเทศกาตาร์ ท่าอากาศยานนานาชาติฮามัด เป็นท่าอากาศยานหลักของสายการบินกาตาร์แอร์เวย์ โดยสนามบินแห่งนี้มีการออกแบบที่สวยงามนำมาโคตรโคตรโคตรเลยทีเดียว และเป็นสนามบินติดกับทะเลอีกด้วย อันดับที่สอง ท่าอากาศยานนานาชาติโตเกียวฮาเนดะ ตั้งอยู่ที่แขวงโอตะ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น รองรับการบริการกรุงโตเกียวในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ให้บริการเที่ยวบินระหว่างประเทศทั้งหมดของโตเกียว เหลือเพียงเที่ยวบินที่ไปยังท่าอากาศยานนานาชาติกิมโป ในกรุงโซล เกาหลีใต้ โดยสนามบินแห่งนี้ตั้งอยู่ริมอ่าวโตเกียวอีกด้วย นับว่านอกจากที่จะได้สัมผัสถึงตัวสนามบินแล้ว ยังได้สัมผัสกับวิวทะเลอีกด้วย และก็มาถึงอันดับที่หนึ่ง จะเป็นสนามบินอะไรไปไม่ได้ นอกจากท่าอากาศยานชางงี ตั้งอยู่ในเขตชางงี ในประเทศสิงคโปร์ เป็นท่าอากาศยานหลักของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ สิงคโปร์แอร์ไลน์คาร์โก้ สิงห์แอร์ ไทเกอร์แอร์เวย์ เจสตาร์เอเชียแอร์เวย์ และแวร์คูแอร์ เป็นหนึ่งในจุดศูนย์กลางด้านคมนาคมของของท่าอากาศยานของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ท่าอากาศยานแห่งนี้รองรับผู้โดยสารจำนวนถึง สามสิบห้า ล้านคน และในสนามบินแห่งนี้ได้มีการประดับต้นไม้อย่างสวยงามตระการตาเลยทีเดียว นับว่าคนไหนที่ได้ไปสิงคโปร์แล้ว อย่าลืมถ่ายสนามบินมาด้วย เพราะสนามบินสวยยิ่งกว่าสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศอีกต่างหาก เป็นยังไงกันบ้างกับ สิบ อันดับสนามบินที่สวยที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาตัวไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน
อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วย อย่าลืมกดแชร์แล้วนำไปโพสต์ต่อนะแม่ และเราจะมีความสุขนะแก